เอาเลยครับก็สวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปรีวิวหลังจากการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของ HayDay นะฮะซึ่งการอัปเดตนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ผมเนี่ยต้องทำคลิปรีวิวนะครับเพราะว่านอกจากเครื่องผลิตใหม่หรือว่าพวกต้นไม้ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาเนี่ยยังได้ทำการเปลี่ยน UI ใหม่เลยนะครับเห็นไหมฮะหลังจากที่ทุกคนเห็นในหน้าณตอนนี้นะครับผมคือ UI เนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบเยอะมากนะครับผมแล้วก็ระบบอะไรต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับบางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกแบบผมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยชินนะครับแต่ว่าผมก็ได้ไปลองเล่นดูแล้วนะครับผมมันก็มีปัญหาบางอย่างอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดไปทีละอย่างกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมการเก็บเกี่ยวพืชนะฮะก็จะเป็นแบบคล้ายๆเดิมเลยนะครับแต่ที่มันไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็คือนี่เลยครับเวลาเราเนี่ยทำการเนี่ยครับคลิกลงไปนะครับที่พืชนั้นๆนะครับหรือว่าไอเทมชิ้นไหนๆนะครับผมเนี่ยเราคลิกไปเนี่ยปกติเนี่ยเราต้องคลิกค้างนะครับเราต้องคลิกค้างแบบนี้นะเนี่ยคลิกค้างเนี่ยมันถึงจะแบบมีข้อมูลโชว์ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยพืชชนิดนี้มันใช้เวลาโตกี่นาทีอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าพออัปเดตใหม่มานะครับผมเราเนี่ยแค่คลิกไปครั้งเดียวครับจิ้มไปครั้งหนึ่งนะครับผมมันเนี่ยจะขึ้นโชว์มาให้เราเลยนะครับตอนนี้เนี่ยนิ้วผมไม่ได้กดอะไรอยู่นะครับแล้วมันก็จะหายไปนะครับผมลองจับเวลาดูแล้วนะครับผมมันจะขึ้นมาประมาณ5วินะเนี่ยครับพอหลังจาก5วินะครับผมหน้าต่างเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเห็นไหมนะฮะนะครับก็เป็นเมนูใหม่นะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ชินนะครับผมเช่นกันนะตอนแรกเนี่ยผมแบบว่าเอ๊ะมันเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะแต่ว่าไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นทาง HayDay เนี่ยเขาได้จงใจใส่เข้ามานะฮะเป็นไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมว่าผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบแบบเดิมมากกว่าแบบที่เราแบบคลิกค้างอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็จะขึ้นโชว์ข้อมูลอะไรแบบเนี้ยคือผมชอบแบบนั้นมากกว่านะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าแบบใหม่นี้มันก็แบบว่าแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งเนาะนะฮะมันก็อยู่ที่คนด้วยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับมันแปลกๆนะฮะนะครับมันคือผมไม่ชอบเอาง่ายๆนะครับใครที่คิดเห็นยังไงนะครับกับฟังก์ชันนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับไม่ใช่แค่กับพืชนะฮะกับไอเทมทุกชนิดเลยครับอย่างเช่นแบบอาหารไก่เงี้ยนะฮะเนี่ยเห็นไหมพวกไอเทมเมนูอะไรต่างๆเนี่ยที่เราแบบอยากดูว่าแบบข้อมูลเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับปกติเราต้องคลิกค้างดูนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราต้องจิ้มนิ้วไป1ครั้งนะครับเราแค่จิ้มนิ้วไป1ครั้งมันก็จะขึ้นโชว์ให้เรานะครับแล้วก็ในเวลา5วิเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็เกมเขาน่าจะจงใจใส่เข้ามาแหละนะครับคุณผู้ชมนะฮะใครที่ชื่นชอบนะครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะส่วนใครที่ไม่ชื่นชอบก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านใต้คลิปเลยนะฮะแล้วก็ส่วนต่อมานะครับที่ผมเห็นนะครับหลังจากการอัปเดตนะฮะก็มันจะเป็นแบบว่าแท็บเมนูใหม่นะครับแท็บเมนูใหม่ก็คือนี่ครับสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการส่งเรือนะครับเราเนี่ยต้องการส่งเรือหรือว่าไอเทมชิ้นไหนก็ช่างแบบที่เราขาดไอเทมในการผลิตนะครับคุณผู้ชมและเราเนี่ยสามารถกดไปดูได้เลยว่าไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยมันมาจากไหนนะครับอย่างเช่นนี่ฮะ Fish and Dip อันนี้นะครับผมมันก็จะผลิตได้ที่เตาบาร์บีคิวใช่ไหมฮะผมก็จะกดคลิกไปนี่เห็นไหมมันคลิกได้นะนี่ครับผมมันก็จะพาเรามาที่เตาบาร์บีคิวเลยทีเดียวนะครับคืออันนี้เนี่ยมันเหมาะมากนะครับโดยที่ เราเนี่ยไม่ต้องเลื่อนนิ้วไปเลื่อนนิ้วมานะครับเพื่อที่จะแบบว่าเลื่อนไปหาเครื่องผลิตนั้นๆนะครับบางทีเราแต่งฟาร์มแบบซับซ้อนคือบางคนแบบแต่งฟาร์มแบบซับซ้อนมากๆนะครับต้นไม้เยอะมากอะไรแบบนี้นะฮะก็อาจจะหาเครื่องผลิตไม่เห็นนะฮะก็ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วยในตรงนี้เนี่ยได้เยอะเลยนะครับอย่างเช่นแบบเบคอนกับไข่เนี่ยเห็นไหมนะครับผมจิ้มมาที่ไข่เนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าไก่เลยนะครับคือมันจะเลื่อนให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเช่นแบบเราไม่มีวัตถุดิบในการผลิตใช่ไหมนะครับเราขาดอันไหนนะฮะเราแบบจิ้มเข้าไปนะครับผมมันก็จะพาเรามาเนี่ยครับผมขาดเบคอนมันก็จะพาเรามาหาที่หมูนั่นเองนะครับอะไรแบบนี้นะคือมันเป็นแบบว่าเมนูใหม่นะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับคุณผู้ชมผมชอบนะคุณผู้ชมมันสะดวกดีอะคุณผู้ชมมันเพิ่มความสะดวกสบายให้เรานะครับผมเราแบบไม่ต้องไปแบบว่าเลื่อนไปหาเครื่องผลิตอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะประหยัดเวลาเราได้นี่ครับเราแค่กดนะครับมันก็จะเลื่อนมาให้เรานะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ทำไมมัน อ้าวเจอบั๊กแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมเจอบั๊กแล้วนะครับเห็นไหมนะครับต้องจิ้มอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ยังเป็นบั๊กนะครับผมมันอาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เห็นไหมผมคลิกมาปุ๊บเนี่ยจริงๆมันต้องโผล่มาหน้าโดนัทเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยหน้าต่างเรือเนี่ยมันยังไม่หายไปนะครับมันก็อาจจะยังเป็นแบบบั๊กเนาะเดี๋ยวรอเกมเขาแก้มาแล้วกันเนาะโอเคมันเป็นปกติแล้วนะครับเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับอ่ะนี่เลยครับก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับเมนูใหม่นะครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเนี่ยค่อนข้างชอบเลยนะสำหรับเมนูใหม่อันนี้นะครับเนาะใครที่ชอบก็คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะแล้วก็แท็บ UI ต่างๆเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะครับผมอย่างที่เราเนี่ยสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือตรง EXP นะครับเห็นไหมตรงหน้าเลเวลเนี่ยปกติมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแบบเดิมนะมันจะเป็นแท็บเลเวลยาวๆแล้วก็เป็นรูปดาวอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เอาเมนูนั้นเนี่ยมาไว้ตรงข้างๆแล้วนะครับคุณผู้ชมข้างจอเลยนะครับฝั่งซ้ายเลยนะฮะก็จะมาอยู่ตรงฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะบอกนี่ครับเราจิ้มไปที่EXP ของเรานะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจิ้มไปที่ตรงแถบข้างล่างเห็นไหมฮะข้างล่างเลเวลฮะเมื่อเราจิ้มไปเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นว่าเนี่ยครับแต้มประสบการณ์เราเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับผมอะไรแบบนี้นะฮะเขาก็จะบอกนะฮะประมาณนี้นะแล้วก็บางคนเนี่ยถามว่าโหมดแก้ไขมันหายไปไหนนะครับโหมดแก้ไขไม่ได้หายไปไหนครับมันมาอยู่ที่3ขีดตรงมุมซ้ายบนนะครับเห็นไหมนี่ฮะเมื่อเราจิ้มเข้าไปนะครับผมมันจะมีโหมดแก้ไขแล้วก็ตั้งค่าขึ้นมานะครับนี่ฮะโหมดแก้ไขจะมาอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เมนูตั้งค่าก็มาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับใครที่แบบว่าหาเมนูตั้งค่ากับเมนูแก้ไขผังฟาร์มไม่เห็นนะฮะก็มันมาอยู่ตรงนี้นะนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะนะครับแล้วก็นี่ครับข้างๆก็จะเป็นกล่องข้อความนะครับผมก็จะมีข่าวสารนะครับผมอัปเดตประจำสัปดาห์นะฮะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเกมอัปเดตอะไรไปบ้างนะฮะนี่ครับก็มีข่าวสารล่าสุดนะฮะก็คือการอัปเดตนั่นเองนะครับเขาได้เพิ่มอะไรมาบ้างก็สามารถมาอ่านกันดูได้นะฮะก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผมในแถบของตรงนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผมยกเว้นแบบว่ การดีไซน์ปุ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยมันดูแบบว่าเป็นการ์ตูนขึ้นนะครับคุณผู้ชมแบบบางคนก็อาจจะชอบนะแต่ผมแบบรู้สึกแบบมันขัดหูขัดตานิดนึงหรือว่าผมอาจจะยังไม่ชินก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ดีแล้วนะครับที่เกมเขาทำการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าอะไรเดิมๆซ้ำๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะทำให้ผู้เล่นเบื่อนะฮะก็อันนี้เขาก็ได้ทำการแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเนาะเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบแท็บเมนูต่างๆใหม่หมดเลยนะฮะก็ทำให้มันแบบเป็นภาพการ์ตูนขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะใครที่ชอบก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะโอเคแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับผมก็คือเราเนี่ยจะสามารถได้รับรางวัลประจำวันฟรีด้วยนั่นเองนะครับเห็นไหมนี่ครับมันจะมีรางวัลประจำวันให้เรานะครับผมก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรางวัลแบบฟรีมาให้เรานะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีแค่เหรียญหรือว่ามันจะมีเพชรด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับว่าไอ้ตรงรางวัลประจำวันเนี้ยมันจะให้อะไรเราบ้างนะครับในแต่ละวันนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหรียญนั่นแหละเนาะนะครับเราสามารถกดรับได้นะฮะนี่เลยครับแล้วมันก็พอเรากดรับไปนะครับผมมันก็จะมีให้เราเนี่ยดูวิดีโอต่อนะครับเพื่อที่จะรับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับอย่างของผมเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่าผมเนี่ยจะได้แผนที่นะครับชิ้นส่วนของแผนที่นะถ้าผมแบบกดดูวิดีโออะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าสายสะสมไอเทมนะครับก็มาดูวิดีโอได้ที่ตรงนี้นะครับก็จะได้ไอเทมไปนั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะได้เงินได้เพชรในส่วนของตรงนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะฮะแล้วก็แท็บต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยเนาะนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ใหม่นะครับผมที่เขาเนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับนี่เลยฮะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ใหม่นะครับที่เขาเนี่ยขยายออกมาจากเดิมนะครับก็ร่องเห็ดตรงนี้นะครับที่มันเคยอยู่เนี่ยมันก็หายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นพื้นที่ใหม่นะครับผมคือเราจะขยายยังไม่ได้นะครับเราเนี่ยต้องขยายพื้นที่ที่มันติดอยู่กับถนนก่อนนะครับอย่างเช่นพวกนี้นะครับเนี่ยฮะขยายมานะครับผมเราถึงจะมาขยายพวกหลังๆพวกนี้ได้นะครับเนาะสำหรับฟาร์มไหนนะครับที่ขยายจนครบแล้วเนี่ยนะครับในพื้นที่ของตรงนี้นะครับก็ขยายเพิ่มได้เลยนะครับและคุณเนี่ยก็จะได้รับของตกแต่งไปด้วยนั่นเองนะครับนี่เลยฮะของตกแต่งก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะนี่เลยครับมีหอคอยให้ด้วยนะฮะมีของตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่ใหม่นะที่ถ้าเกิดว่าคุณขยายไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้รับมันนั่นเองนะครับนี่เลยฮะเป็นพื้นที่ใหม่นะครับข้างๆนี้ด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชมนะครับก็จะขยายเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ2ช่องเนาะนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากได้ของตกแต่งนะครับก็ต้องขยายมาให้มันครบนะครับคุณผู้ชมเราถึงจะได้รับของตกแต่งไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับสิ่งที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งในการอัปเดตนี้นะครับก็คือนี่ครับเราเนี่ยคลิกเข้ามาตรงร้านค้าตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงเครื่องผลิตนะครับผมพวกเมนูเครื่องผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะขยับได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับมันจะขยับได้นะคือเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็เพิ่มแบบว่ามิติในการเล่นเกมเพิ่มมากขึ้นนะครับเห็นไหมมันจะขยับนะคือแบบเครื่องผลิตที่ไหนที่มันขยับได้เนี่ยมันจะขยับหมดเลยนะครับเห็นไหมก็คือเหมือนกับแบบว่ามันกำลังผลิตอยู่นะครับเห็นไหมมันขยับหมดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะนี่ครับนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูดีมากนะครับแล้วก็มันทำให้แบบเกมมันน่าเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็พวกสัตว์เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมพวกสัตว์เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกันนะครับพวกสัตว์เนี่ยก็จะนี่เลยครับขยับนะครับผมเป็นแอนิเมชันเนาะนะครับผมขยับไปมาไปมาเนาะนะครับนี่เลยฮะม้าก็จะขยับนะขยับทุกตัวเลยนะครับผมที่เป็นสัตว์แล้วก็พวกเครื่องผลิตนะครับผมยกเว้นต้นไม้นะต้นไม้ก็ไม่ขยับนะ โอเคก็มีต้นทับทิมมานะครับจะประมาณนี้เลยนะครับของตกแต่งผมไม่แน่ใจว่ามันขยับได้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าแบบเป็นของตกแต่งแบบที่มันขยับได้ขยับได้จริงๆด้วยครับเห็นไหมธงมันสะบัดนะครับคุณผู้ชมนะแปลว่าของตกแต่งชิ้นไหนเนี่ยที่มันขยับได้นะครับมันก็จะขยับให้เราเห็นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยชอบมากนะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมเนี่ยชอบมากเลยนะนะครับใครที่ชอบแบบผมนะฮะก็คอมเมนต์บอกผมมาได้เหมือนเดิมเลยนะฮะผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยนะฮะแล้วก็เมื่อเราเนี่ยกดไปที่ฟาร์มเพื่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับฟาร์มเพื่อนในฟาร์มนะฮะนี่ครับผมแท็บเมนูของฟาร์มเพื่อนนะครับมันก็จะมีความแปลกไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฟาร์มเพื่อนเนี่ยมันก็จะไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมนะเหมือนกับEXP ของฟาร์มเราเลยนะฮะประมาณนี้นะแล้วก็แบบมันจะมีปุ่มรูปหัวใจนะครับปุ่มรูปหัวใจก็คือปุ่มถูกใจฟาร์มนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมนะครับเราสามารถกดถูกใจฟาร์มนั้นได้นะครับแล้วก็ไอ้ลูกศรข้างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแท็บเมนูนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับผมมันก็จะมีคำว่าเป็นเพื่อนอันนี้ก็คือแบบเวลาเราไปที่ฟาร์มอื่นในหน้าหนังสือพิมพ์ครับเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขานะฮะเราก็สามารถกดส่งคำขอเป็นเพื่อนไปได้นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีตรงปุ่มเชิญนะปุ่มเชิญก็คือเป็นปุ่มที่เราเนี่ยจะเชิญเขาเข้าสู่ละแวกบ้านของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ปุ่มที่3เนี่ยปุ่มรายงานภาพเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันคือปุ่มอะไรนะฮะก็น่าจะเป็นปุ่มแบบแจ้ง report ฟาร์มอะไรแบบนี้มั้งผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมอันนี้คือผมไม่รู้เลยนะว่าปุ่มที่3เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมเนี่ยได้กดเข้าไปที่ทุกฟาร์มแล้วนะมันก็แบบมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นปุ่มสีเทาแบบนี้นะครับมันยังกดไม่ได้นะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปุ่มนี้มันคืออะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแท็บเมนูนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับฟาร์มพาร์ทนะฮะก็จะมาอยู่ตรงบริเวณด้านมุมขวาล่างนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเราเนี่ยจะกดคลิกที่ตรงตัวบ้านได้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าแบบเราเนี่ยขี้เกียจกดเข้าไปที่ตัวบ้านนะครับผมเราเนี่ยอยากแบบว่ารู้ภารกิจของฟาร์มพาร์ทเลยอะไรแบบนี้นะครับว่ามันมีภารกิจอะไรบ้างเนี่ยเราก็กดจิ้มขึ้นมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนไหนก็ได้ของฟาร์มนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมเนี่ยเห็นเขาบ่นกันในFacebook Fanpage ของ HayDay นะครับหลังจากที่การอัปเดตมานะฮะเขาก็จะบ่นว่าแบบเวลาเราแบบผลิตไอเทมชิ้นไหนนะครับหรือว่าแบบเราผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่าใครเล่น HayDay ในโทรศัพท์มือถือในจอที่แบบว่าเล็กมากๆเนี่ยนะครับเวลาเราผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมือเราเนี่ยมักจะกดผิดนะครับมักจะกดผิดไปโดนพวกวัตถุดิบอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะแบบว่าวาร์ปมาอะไรแบบนี้นะครับคือบางคนแบบนิ้วใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือนิ้วอ้วนนั่นแหละนะฮะ <laughs> นะฮะคือบางคนเนี่ยนิ้วใหญ่นะครับผมแล้วก็แบบเวลาจิ้มอะไรไปเนี่ยปุ๊บนะฮะเวลาเราจะผลิตอะไรเนี่ยนะครับเราแบบอาจจะแบบว่าจิ้มไปโดนแบบอย่างอื่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะเด้งไปที่หน้าอื่นอะไรแบบนี้นะครับคือมันก็แบบเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ทาง HayDay เนี่ยเขาน่าจะยังไม่รู้ในส่วนของตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพลาดการรีวิวส่วนตรงไหนไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคุณก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าแบบผมลืมรีวิวอะไรไปนะครับผมลืมแบบพาไปดูสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเนี่ยจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมให้มันถึง 10,000 Subscribe นะครับผมเป็นเป้าหมายในปีนี้นะฮะขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย